ทาดา สวัสดีค่ะ มาจ้าวันนี้นะคะโบจะพาไปทำ ทาดา โบอ่าตอนแรกนะคะโบว่าโบจะผัดเอ้ยไม่ใช่ตอนแรก
Wow.
ตอนแรกนะคะโบว่าโบจะเอ่อเอาหน่อไม้นี่นะคะไปแกง
Wow.
นะคะเสร็จที่นี้เพราะว่าอ่า มันอยู่ในถุงก็จริงนะคะแต่ว่าพอไว้ในในในห้องเก็บของอะค่ะกลิ่นมัน มันมันตุมากนะคะเลยต้องรีบเอาออกมารับประทานนะคะวันนี้โบก็เลยจะเอาไปผัดพริกแกงนะคะผัดพริกแกงใส่ ใส่หมูสามชั้น
Wow.
หั่นไว้แล้วค่ะหั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะเดี๋ยวหั่นหน่อไม้อีกนิดหน่อยนะคะ ไปค่ะ ไปทำกินกันดีกว่า นะคะโบก็ หิวข้าวนะคะ หั่นแบบนี้ ตอนแรกว่าจะทำเป็นฝอยมีความขี้เกียจ นี่แหละ ง่ายๆค่ะเมนูง่ายๆ เรียบง่ายกินง่ายๆไม่เปลืองเงินผัว ไปค่ะหั่น นี่ค่ะ
Wow.
ใบมะกรูดกับพริกสดนะจ๊ะใบมะกรูดนี่ก็จะเป็นใบมะกรูดแช่แข็งนะคะกับพริกแช่แข็งนะจ๊ะ มันมันจะได้กินนานๆเนาะ เออเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหั่นพริกหน่อย นะคะ กระทะอีน่องก็จะจะเป็นจังซี่นะคะ <laughs> เป็นรูปพระจันทร์นะจ๊ะ
Wow.
กระทะเหล็กค่ะโบกระทะเหล็กนะจ๊ะ ใช่ อันนี้คือน้ำมันเก่าใส่ลงไปน้ำมันเก่าที่ทอดเฟรนช์ฟรายไว้ให้ลูกนะคะ สาม Yes. What? น้ำปลา เดินดีค่ะ อันนี้คือ ของอร่อยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาล จะบอกว่าไม่มี ไม่มีเครื่องพริกแกง แต่ว่ามีของพะแนงนะคะ เดี๋ยวโบจะเอาของพะแนงนะคะ เครื่องแกงของพะแนงลงไป
Wow.
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ อืม นานทีซื้อหน่อไม้มา
Wow.
เสร็จแล้ว
Wow.
ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ